เอาละครับ สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับ Ragnarok Rebirth นะครับทุกคน โอเค วันนี้ผมก็จะมาไกด์ priest สาย full sup นะครับทุกคน อย่างแรกเลยก็ status ของเรานะครับ ผมอัพ INT ไปทั้งหมดเลยเต็มนะครับ แล้วก็ที่เหลือผมลง VIT นะครับ ก็เพื่อที่จะได้แบบว่าเอามายืนชนแบบลงดันลงร้อยได้นะครับ ส่วน skill ของเรา อันนี้ผมอัพแบบว่า Holy Light ไปแบบว่าไปโจมตีช่วยเพื่อนด้วยนะครับ จะได้มีแบบว่าโจมเวทตีหน่อยหนึ่ง แล้วที่เหลือก็อัพแบบตามนี้เลย ค่อยๆเลื่อนเอานะครับ ก็คลิปเอานะครับ ส่วนแซนเราอัพสิบอยู่แล้ว ส่วนฮิวผมไม่ได้อัพนะครับ อัพเป็นแซนแทนนะครับ แล้วก็มีพวกกอเลีย มีชุบหนึ่ง แล้วก็พรจากนางฟ้านับแอสซัมนะครับ เต็มนะครับ เดี๋ยวผมว่าผมน่าจะอัพอันนี้ต่อ แล้วก็อาจจะอัพอันนี้ด้วยนะครับ เพื่อ เพราะว่าผมลงตี้กับเพื่อนมีวิสาดเล่นอยู่แล้วกับสไนนะครับ โอเค เดี๋ยววันนี้เราจะมาลงดันเดกันทุกคน ของสวมใส่ก็ยังเป็นขั้นสี่สิบที่ยังไม่สุดนะครับ ก็ประมาณนี้เลย เดี๋ยววันนี้เราจะมาทดสอบลงดันเดกันว่า คนในตี้จะเป็นงานหรือเปล่านะครับ ปกติผมลงในกับเพื่อนเนี่ยคือผ่านอยู่แล้ว เดี๋ยวนี้เราจะมาลงแบบว่ากับคนอื่นดูว่าไหวหรือเปล่า ลงคนเดียวเรากดโซโล่แบบว่าไปเจอคนอื่นได้หรือเปล่าอะไรประมาณนี้ โอเค เดี๋ยวเราไปจับคู่กันก่อนเลยครับ อ่า มีวีซ่านี่คือได้อยู่นะครับ สไนได้อยู่ แต่ไม่รู้ว่าจะ ถ้าเกิดเขาเป็นงานก็คือได้อยู่ แต่มันจะติดตอนเนี้ย จะมีใครชนเราน่าจะชนนะ skill อะผมอะจะกด auto ไปเลยนะครับ ส่วนมีแค่แซนอย่างเดียวที่ผมจะกด กดมือนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปเริ่ม เข้ามาลองดูกัน ส่วนการตั้งค่าพื้นฐานนี่ frame rate ก็อยู่ประมาณนี้ ให้เราปิดเอฟเฟกต์ของผู้เล่นคนอื่นก็ได้นะครับ จอจะได้แบบว่าไม่หนักมากนะครับ โอเค แต่น่าจะไหวแหละ เดี๋ยวเราไปทดสอบกันดูว่าตานี้เราจะผ่านไหม ดีไม่ดีเราอาจจะได้แบบ drop การ์ดไปเลยนะ อ่า ผมก็ drop มาใบหนึ่งนะ ก็ถือว่าใช้ได้อยู่ อันนี้เป็นของเสื้อผ้านะ อีกใบหนึ่งเป็นของอาวุธ แต่ของอาวุธดันได้แบบว่าผูกมัดไง อันนี้มัน drop เข้าตัวมาเองอะเราไม่ได้แบบว่ายื่นข้อเสนอแบบต้องการนะ เนี่ย เมื่อเจอแบบไอ้พวกโครงกระดูกอะ ไอ้ตัวที่เป็นธาตุ undead อะให้เราใช้แซนครับกำจัดไปเลยครับ มันจะตายไวกว่า ถือว่าช่วยเพื่อนในตัวด้วยครับ แต่ตีนี้ก็ถือว่าทำ damage ได้ไวอยู่เหมือนกันนะ เนี่ย skill เราโจมตีแบบว่า ถ้าลูกน้องเดฟปลุกมาก็คือ สบายอยู่ไม่ต้องห่วงครับหายห่วง เอาอยู่นะผมคิดว่านะ แล้วทำไมมอนเกิดช้าจังวะ <laughs> โอเคเดี๋ยวเราไปต่อ เทคนิคก็มีง่ายๆนะครับถ้าเกิดเพื่อนแข่งให้เราเดินวิ่งเข้าไปชนนะถ้าเกิดเราเหลือเราคนเดียวที่ไม่แข่งนะครับ ก็พยายามมาจากด้านนี้นะครับให้เรา เดินขึ้นมาเลย เรามาลองครับเดี๋ยวให้เพื่อนยิงมา โอเคเรามาเดินมาอยู่จุดทางนี้เลย ชิดมุมสุดเลยก็ได้ครับ ให้ยืนฝั่งละสองก็ได้นะครับ ถ้ามีเพื่อนแทงแล้ว โอเคตรงนี้ถ้าเกิดเพื่อนอยู่ฝั่งนู้นสองให้เรามาอยู่ฝั่งนี้คนหนึ่ง อันนี้เหมือนเขาจะยืนล่อนะครับ อาจจะถูกเรือนะถ้าถูกเรืออาจจะมีสิทธิ์ตายนะครับ พยายามอย่า ให้โดนเรือของเดคครับ แต่ว่าจะมาตอนที่ เอช พี ของเดคอยู่ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เขาถึงจะเรียกเรือกับลูกน้องมานะครับ ให้เราจับจังหวะดีอ่ะพอตอน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อ่ะให้เราใส่ skill แบบว่า ใส่เดคไปยับยับเลยนะ เพราะว่าลูกน้องเขาจะได้ไม่ฟื้นนะดูดิ แล้วไปยืนตายแล้วหนึ่งคน แล้วเดคมันตีผมอ่ะผมชุบไม่ได้นะ ก็คือไม่มายืนกับกลุ่มเพื่อนไง เดี๋ยวรอก่อน ไม่รู้ผมจะชุบได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวฮิวให้เพื่อนไปก่อนครับ โอเค อันนี้เปลืองเลยนะ เอาแล้วผมไม่ได้เอาชุบขึ้นเหรอ อ๋อนี่ไง โอเค เราไปกดกอดูผิดดู skill ผิด เอา นี่ไง แล้วมันไปชุบเด็กอ่ะแล้วไม่มีใครเดินมาชนผมแสดงว่าตี้นี้ โอเค รู้ยังว่าตี้นี้ไม่เป็นงานนะครับ ความจริงเห็นเพื่อนแข่งต้องวิ่งเข้ามาชนก่อนนะครับ ช่วยเพื่อนก่อน จบแล้ว คืออย่างนี้แย่ครับ และคนแรกก็ยืนตายกันเลยไม่มาอยู่กลุ่มเพื่อนอยู่ในวงฮิวของเรานะครับ อย่างนี้ถือว่าเล่นยากนะครับ ถ้าคนมาเป็นงานปุ๊บเขาจะมายืนฝั่งละสองเลยคู่กัน และคนที่ไม่โดนได้ตามก็ไม่ยอมมาชุบนะครับ ปล่อยให้คนนี้วิ่งหนีนะครับ เออ ผมว่าไม่น่ารอดครับ เรียบร้อยแข็งอีก อ่า ทีนี้เดินชนนะ รอครับ ยืนรออย่างเดียวตอนนี้ โอเค ชุบมาก็ตายเหมือนเดิมครับ <laughs> ทำไมไม่ยอมตายไปเลยครับ แล้วอีกคนหนึ่งทำไมเขาตายง่ายจังนะ แล้วเลือดเด็กหกสิบนะ เดี๋ยวจะปลุกลูกน้องนะ โอเค นี่ถือว่าได้อยู่ เดี๋ยวผมต้องเดินมาชนคนนี้ครับ เราก็พยายามฮิวไปต่อครับ โหแล้วตายเยอะอ่ะ แล้ว เอช พี ผมไม่พอ เดี๋ยวน่าต้องชุบธรรมดาไปนะ จะชุบเพื่อนได้ต้องมี เอช พี แบบว่าเยอะนะครับ โอเค ก็ถือว่าลำบากอยู่นะ เนี่ยตอนนี้เราต้องใส่ skill เยอะๆนะครับ เด็กอะไรเว้ย เอช พี เหลือห้าสิบแล้วมันจะปลุกลูกน้องนะครับ อ่าเนี่ย แค่นี้มันก็ไม่ปลุกละ ให้เราแบบว่าใส่ skill ไปเยอะๆเลย เนี่ยพยายามหลบเรือนะครับ แล้วก็เดี๋ยวมันจะใช้ skill เนี่ย ให้เราหลบมานะครับ พยายามอย่าไปยืนตรง skill ครับ skill ฟาดไปด้านไหนเราให้เรายืนตรงข้ามนะครับ โอเค อ่า เหมือนจะเริ่มเป็นงานขึ้น เหมือนเป็นงานขึ้น ตอนแรกปล่อยเราแบบว่านอนตายเออเลยนะ เนี่ย เราก็วิ่งข้ามมาฝั่งนี้ พยายามหลบ skill ไปเรื่อยยังไงก็รอดนะครับ แค่นี้ผมว่ารอดแล้วนะ แค่นี้ก็น่าจะจบเกมได้ ตอนแรกอาจจะแบบว่ามีความไม่เข้าใจอะไรนิดหน่อยนะ เออ ก็เป็นงานกันอยู่นี่หว่า แค่นี้ก็ง่ายแล้วครับ เราก็พยายามกด skill heal ช่วยเพื่อนไป ยังไงก็ไหว ถ้าถึกๆหน่อยก็ไม่ตายนะครับ นี้ผมก็เลือดแบบว่าประมาณแสนสี่แหละ ของเรายังไม่เต็มไง เนี่ย พอถ้าเกิดเพื่อนแข่งปุ๊บเราก็วิ่งมาชนเพื่อนเนี่ย แค่นี้ครับ ลงดันเด็ก เมื่อกี้เหมือนว่าคือแบบ ประมาณว่าเราซ้อมตายนะซ้อมตายแบบว่า ดูที่เพื่อนจะว่าจะเล่นยังไงนะ <laughs> โอเคตอนนี้ก็ผ่านแล้ว โอเค เดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า มีอะไร drop มั่ง ถ้าเกิดขึ้นมาแค่นี้เผลอๆมีอาจจะมีคนได้การ์ดเข้าตัวนะเพราะช่วงนี้รู้สึกว่า ผมว่าเหมือนการ์ดมัน drop ง่ายนะเมื่อวานผมก็ได้มาใบหนึ่งเพื่อนผมก็ได้อีกใบหนึ่ง คือลงสามครั้งได้ได้สองคนอ่ะ โหแล้วเกลือจัด เราอะเกลือจัดไม่ได้เลยเลย แย่อยู่ อ่าแล้วเพื่อนไม่พร้อม โอเคดีลงเดี๋ยวผมลองไปหา หาดูอีก เออเราลอง test ดูเรื่อยๆนะว่า เผื่อเราจะเจอแบบ ตี้ไม่ดีมั่งตี้ดีมั่งยังไงอย่างเงี้ยลองจับคู่ดู โอเคโอ้โหพีสองคนเลยเหรอ พีสองคนก็ออกดีครับ เดี๋ยวเราออกให้ครับ เราไปหาใหม่ โอเคจับคู่ใหม่ โอ้โหเอาแล้วจะรีบกดทำไมคุณไหวกันหรือไง สองคนสามคนไงก็ไม่ไหวนะ หรือเราจะจับคู่เองไหมแอดก็ได้นะแอดยืนชนอ่าได้อยู่ อ่านี่ลองเป็นแบบนี้มั่งแบบไม่มีวินะ ผมว่าได้ ยังไงแอดเข้าไปรับ damage อยู่แล้ว แอดยืนชนดีนะบางคนก็เล่นใส่ fast อะคือโหดเลย ของดีอันเนี้ยสายมีดด้วย ไม่รู้ว่าเล่นสาย fast หรือเปล่านะ โอเคสาย fast จริงด้วย ก็จะใช้ skill บ่อยหน่อยเดี๋ยวดูอีกคนหนึ่ง อีกคนหนึ่งแบบว่าเป็นสายคีนะ ก็เอาเรื่องอยู่นะครับทุกคน โหสองพันเก้าคี ได้อยู่ได้อยู่คนนี้ได้อยู่เลย แต่ไม่รู้ว่าจะจบบอสเร็วหรือเปล่านะ เดี๋ยวก็มาดู ดูแบบเหมือนตาเมื่อกี้นะ แต่เมื่อกี้ก็คือพลาดอะพลาดตายไง ไอเราก็ตายด้วยไง โอเค ถ้าเกิดลากมาตรงนี้ก็ดีอยู่ เราต้องใช้ skill ช่วยเพื่อนนะครับ แซนอะ ผมก็พยายามจัดเซตแบบว่าให้ให้เราฮิวแรงที่สุดนะ แล้วจะดึงออกไปเพื่อเลย <laughs> ยืนตีเป็นหมู่ก็ดีอยู่แล้วนะ เออ ของผมก็เซตให้แบบว่าเป็นเซตแบบว่าฮิวฮิวแรงเพิ่มขึ้นนะ สี่เซตอย่างนี้นะ จะได้แบบว่า ฮิวช่วยเพื่อนให้มันได้เยอะที่สุดอะ ส่วน skill ของสัตว์เลี้ยงยังหาแบบว่า ฮิวแรงเพิ่มขึ้นไม่ได้นะ ต้องทำไปเรื่อยๆทุกคน เราก็เหมือนเดิมครับ มายืนตรงนี้เลย เอาแล้วเพื่อนหวด ไม่มาอย่างนี้เหรอ เอาแล้วเพื่อนไม่ลากมา คือยังไง คืออาจจะหวดตรงนั้นเลย ไปทางเวเก่งซะแล้ว เขาไม่มาเราก็ไม่มาไม่ไปนะครับ เราก็รออยู่อย่างนี้แหละ เออ แล้วไม่มาอย่างนี้ด้วยนะ เออ ไม่ลากมาเราก็ไม่ไป <laughs> โอเค แล้วก็บู๊ต่อเลยอย่างงี้ ได้ยาวๆ ก็ให้แอดชนไปนะ เราก็พยายามฮิวให้มันโดนสี่คนไว้ ก็พยายามหลบลูกบอล skill ที่มันปามาด้วยนะครับ เพื่อนน่าจะยืนได้แหละแอดสบายอยู่ แต่กลัวมันจะปลุกลูกน้องนะ แต่คิดว่าไม่น่าจะปลุกหรอก เดี๋ยวเราอัด skill รวมกันได้อยู่ เดี๋ยวผมลองเปิดดูว่า เขาตีกันเท่าไหร่ ดูการโจมตีของเพื่อนด้วย อ๋อแสดง damage อ๋อก็แสดง damage ผู้เล่นอื่นอยู่นี่หว่า แล้วทำไมมันไม่เห็นนะ ไอ้เกมเรา bug หรือเปล่าเนี่ย แสดง damage เพจแสดง damage ผู้อื่น ก็แสดงมาแล้วเนี่ย ปกติมันจะเห็น damage แบบว่ากระหน่ำเลยนะ อันนี้เหมือนเป็นแค่ damage เราหรือเปล่า ไม่เป็นไรไม่เป็นไร จัดไป แข็ง อ่า อันนี้เหมือนเป็นงานอยู่นะ เป็นงานอยู่นะ ขนาด damage เรายังไม่เห็นเลยเนี่ย เอาแล้วเกม โอเค เนี่ยพอเลเวลประมาณเลือดเหลือห้าสิบอ่ะ ให้เราแบบว่าใส่ skill ไปเยอะ ทำยังไงได้ ทำยังไงก็ได้ขัดเด็กมันไว้อ่ะ มันจะไม่ปลุกลูกน้องทุกคน พอเพื่อนเดินชนปุ๊บเราก็กดใส่ แล้วก็หลบมาทางนี้ โอเค แล้วก็เข้ามาต่อที่เดิม อ่า ตีนี้ โอเคอยู่ โอเคอยู่ คือเพื่อนแข่งช่วยเพื่อนไว้อยู่นะ ทีแรกฮันเขาไปยืนยิงคนเดียวตรงนี้ไง ก็เลยแบบว่าตายไง เนี่ยอันเนี้ยคือช่วยกันไวมากเลย แล้วดูเหมือนจะจบไวด้วยนะตาเนี้ย อ่า ไม่รู้อะไรแข่งบ้างนะ สัตว์ลงสัตว์เลี้ยงนะ งงไปหมดนะ ถ้ามันไม่ตรงเราก็ไม่ต้องหลบนะ ไว้วิ่งหลบตอนที่มันโดนเราเฉยๆ ตานี้เราจะเกลืออีกไหมเนี่ย เดี๋ยวจะดูกันนะว่าเกลือไหมโอเค เนี่ยเราก็หลบ ยังไงมันมีเวลาเดินหลบอยู่แล้วยังไงก็ทันนะครับ ถ้าหลบย้อนไม่ได้ก็หลบแยกมาอีกฝั่งหนึ่งไปเลย <laughs> แค่นั้นเองครับ ง่ายอยู่ ถ้าตานี้ถือว่าไวเลยนะ ไม่เสียเวลาชุบกันเนี่ย แต่พูดถึงเราโดนไม่รู้เราตายปะ ผมก็ยังไม่ลองโดนนะ แต่ว่าน่าจะไม่เหลือนะ โอเค น่าจะเรียบร้อย ผมก็ลงสักสองด่านไป อีกด่านหนึ่งผมไปลงกับเพื่อนแล้วกันนะครับ ส่วนหอคอยนี่ยังไปไม่ถึงไหนนะ ชั้นแค่ยี่สิบกว่าเอง damage เราน้อยกันนะครับ โอเค ก็ได้อยู่ครับสำหรับวันนี้ เดี๋ยวมาดูของแล้วค่อยปิดคลิปกัน ก็ของโชว์แบบนี้อีกแล้ว เดี๋ยวเราไปลุ้นกันนะครับ ถ้าเรากดได้ตัวเลขเยอะปุ๊บเราก็จะมีสิทธิ์ได้ของครับ อันนี้เหมือนว่าทำไมแต้มเรามัน แต้มบุญเรามันน้อยจังวะ <laughs> แต่ก็ได้สร้อยมาแลกอยู่ โห วันนี้ไม่มีใครได้การ์ดเลยอะ คน เอ็ม วี พี ได้เกลือนะ โอ้โหแล้วเขาจะลงต่อเลยอะยังไง ก็จัดไปเลย ถ้าสไนกดเราก็ต่อนะครับถ้าสไนไม่กดเราก็ออกโอเค ตามนั้น ช่วยเพื่อนหน่อยไหม โอเคดูเหมือนจะไม่ช่วยนะ โอเคงั้นเราก็ ไว้ค่อยมาลงใหม่ดีกว่า อ่ะทีนี้ลงโอเคจัดไปลุยต่อ แต่ดูทรงดูแล้วก็คือผ่านง่ายอยู่นะครับทุกคน หลายๆคนก็น่าจะรู้แล้วล่ะ ตาแรกอาจจะมีแบบว่าผิดพลาดนิดหน่อยแต่ว่าก็ผ่านมาได้ด้วยดี ถือว่ายังไม่เฟลไง ผมก็เซตไว้สองสายนะแผนการอะมีแบบสาย damage ด้วยนะ ความจริงเอาสาย damage มาช่วยตีลองตีเลยก็ได้นะ เพราะว่าเราก็มีแซนอยู่แล้วไง ยังไงผมว่าไม่ตายหรอก คือคนนี้จะวิ่งสุดเลยใช่ไหมโอเคได้ เราก็มา เอาเราจะวิ่งไปยันไหนนะ คือขึ้นไปข้างบนเลยว่างั้น ได้ได้ โดนบอกเลยตบแรงนะ ลูกน้องเด็กเนี่ย แต่แอดใส่คีย์เรามีกอด้วยไง เพลินๆไหมครับ แต่ผมยังงงว่าทำไมมันไม่เห็น damage เพื่อนวะ ไอเราก็เปิดไว้แล้วนะเอฟเฟกต์อะ ชิดมุมเลยก็ได้นะ โอเคเดี๋ยวผมมายืนกับสไนแล้วกัน มันจะได้ฮิวแบบว่าควบคู่สี่คน เนี่ยยืนแยกฝั่งละสองเนี่ยคือสวยสุดแล้ว แต่ว่ามันจะแข่งคู่เลย อ่าอย่างนี้ได้อยู่ อย่างนี้คือยาวๆครับ damage ลงไวอยู่ บอกเลย อืม เราเราเราเดินชนชนไม่ทันนะ ความจริงต้องเป็นเรานะเราอยู่ใกล้สุดนะ ตานี้ถือว่าง่ายเลยครับ มีตุก มีตุก แต่ตอนนี้ผมเริ่มเล่นแบบว่าแนวตั้งจนชินแล้วนะ เวลาไม่ไม่ได้เล่นในคอมอะ <laughs> ตอนแรกทำไปแรกๆก็ดูลำบากนะ พอหลังก็เออ เริ่มรู้สึกโอเคแล้ว เพื่อนเลือดลดเยอะเหมือนกันนะ ถอยก่อนก็ได้นะ เรามี skill heal แค่สอง skill ไง มีแซนกับอะไรพรจากฟ้าปะ อะไรสักอย่างเลยแหละ ซึ่งว่าคนแรกนี่เลือด low จัดอะนะ เลือดต่ำกว่าห้าสิบผมจะฮิวแรงขึ้นนะ โอเค แต่พอเริ่มห้าสิบแล้วให้เราใช้ skill เยอะเลย เขาจะไม่ปลุกลูกน้องนะ ถ้ามันโดน skill เรื่อยๆอยู่อย่างเงี้ย เห็นไหม ลูกน้องเขาจะไม่ตื่นนะ คราวนี้เราก็จะสบายแล้ว ต่อไปก็จะไม่ปลุกแล้ว โอเค ถ้าเกิดเพื่อนคนไหนโดนเนี่ย เราก็รีบนี่ แล้วก็มาหลบ skill อะ แค่หลบพ้นพอครับ แล้วก็กลับมาที่เดิมเหมือนเดิมครับ แล้วก็ชนให้เพื่อน เพื่อนติดฟองให้เรารีบชน เอาง่ายๆแค่นี้แหละครับ แต่ตานี้จะเกลืออีกหรือเปล่า ต้องมาคอยดูนะครับ ยิ่งมาอัดมุมตรงนี้ยิ่งโคตรดีเลย ผมบอกเลย ไอ้ที่เขาตายคือตอนแรกอะตายเพราะเรือชนนั่นแหละ ตอนแรกๆยังไม่มีใครแบบว่าหาเวไม่ถูกอะเอางี้ไม่โดนนะ พ้นอยู่ เนี่ยคืออัดมุมคือได้เปรียบจัดเลย ยืนชิวๆ โอ้แต่คลิปยาวจัดนะ เกือบครึ่งชั่วโมงแล้ว ชนหน่อยเพื่อน เพื่อน เพื่อน โอเค หลบมาทางด้านนี้ อยู่รอครับ เพื่อนลงกีตาร์แล้วไม่รู้นะ แต่ตานี้เราน่าจะพอก่อนนะ เพราะว่าคลิปเริ่มจะยาวแล้ว จะใช้เวลาตัดนานนะ น่าจะหวดอีกตายมั้งเนี่ย ไม่น่าหวดแล้วนะ น่าจะตายก่อน โอเคก็เรียบร้อย ตานี้มีอะไร drop ไหม เราเกลือมาสามตานะ สองตานะ โอ้โห ไม่ใช่อาชีพเราอะ โลภใส่เลยไหม <laughs> เอาไปขายนะ โอเค โอ้โห ตอนนี้เราได้เยอะนะ เจ็ดสิบสามกับเก้าสิบแปด แต่อันนี้เราเลือกไม่ได้เนี่ย ต้องโลภอย่างเดียวอะ เอาให้เพื่อนไปเถอะ นับถอยหลัง รอจนจะหลับอะ ฮึบ ได้อะไรมั่ง โอ้โห เราก็ได้ของย่อยอยู่นะ จรวด โอเค ออกจากดัน เอ้า เพื่อนขอแลกไม่ทันแล้ว โอเค ก็ไว้ลงกันใหม่ คราวหน้าแล้วกันนะครับทุกคน ผมขอตัวไปก่อน โอเค ก็สำหรับคลิปลงดันเดคของพีทสายฟูซับก็มีประมาณนี้ครับ โอเค ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามนะครับ แล้วก็เป็นกำลังใจให้ผมนะครับ โอเคครับ ก็ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ก็อย่าลืมดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับผม